เดี๋ยวอีกไม่กี่วันทุกคนจะได้เห็น เห็นละคร ย้อนอดีตหกปีที่ผ่านมา ทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับ
The dangerous group that groups that we're dealing with now.
ว่า คนพวกนี้ พระเอกคนนี้จะไม่รับกรรม ผมยืนยันว่าพระเอกคนนี้ต้องรับกรรม นะ แต่ว่าขั้นตอนของ ขั้นตอนของกฎหมายเนาะทุกคนก็ต้องรู้ว่าการจะเอาเอาผิดพระเอกคนนี้ เนื่องจากพระเอกคนนี้มีแบ็คดี นะมี มีผู้กำกับ ดูแล มีทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ดูแล มีเงินเยอะ มีเงินไม่ต่ำกว่าสามร้อยกิโลกรัม นะ ขนาดนาฬิกาเนี่ยยังเรือนตั้งเป็นล้านล้านบาทมีตั้ง ไม่ต่ำกว่าห้าหกเรือน มีรถเนี่ยนะ ไม่ต่ำกว่าห้าคัน มีบ้านไม่ต่ำกว่าหกหลัง มีโฉนดที่ดินก็จำนวนมากนะ มี ทุกอย่างคือ ไม่ต่ำกว่าสามร้อยล้านบาทนะ ดังนั้นเนี่ยทุกคนต้องใจเย็น คนพระเอกคนเนี้ย ไม่ใช่หมูที่เราจะเชือดง่ายๆนะ แต่ครั้งเนี้ยมันถึง ถึงกรรมละนะ ถึงกรรมละ ที่จะต้องตกนรกหมกไหม เอาครับว่า ทุกเรื่อง เดี๋ยวมันจะมีอะไรให้เราเห็นภายในสัปดาห์หน้านี่แหละ สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้เลย แต่เพราะว่ามีทนายคนหนึ่ง นะ ช่างโง่เขลาเบาปัญญา ทำเป็นอวดรู้นะครับไป เสนอ คดีจากคดีแพ่ง ที่ จำเลยเนี่ยนะครับ ต้องไปสูตรได้ว่า มีการจ่ายเงินค่าสินค้าหรือไม่ ซึ่ง จำเลยเนี่ยไม่มีทางสู้ได้เลยเพราะว่าสินค้าเนี่ยอยู่กับพวก ผู้หญิง แล้วพอจำเลยพวกนี้ มันจะต้องพิสูจน์ว่ามีการจ่ายเงินให้กับพวกผู้หญิงเนี่ยที่เป็นคนขายสินค้าให้เนี่ย มันพิสูจน์ยากนะ เพราะว่ามันไม่มีหลักฐานใดๆที่จะสามารถบอกได้ว่า ไอ้พวกสินค้าที่อยู่กับผู้หญิงพวกนี้ ตัวเองคนเป็นคนจ่ายเงินนะ คดีเนี่ย ผู้หญิงก็จะชนะอยู่แล้ว นะเพราะไอ้จำเลยเนี่ยจนมุมแล้วไม่รู้จะทำยังไง อยู่ๆมันมี ทนายคนหนึ่งโอ้ยนี่มัน โง่เขลาเบาปัญญามากอวดรู้ ไปสั่งให้ยกเลิกคดีแพ่ง เปลี่ยนให้มาทำคดีอาญา พอทำคดีอาญาเนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ ภาระการพิสูจน์ต้องเป็นของ แม่ค้าละพวกพ่อค้าแม่ค้าละ นะ ว่าเขาเนี่ย มีการยักยอกของของสินค้าไปหรือไม่ นะครับ มีการยักยอกสินค้าไปหรือไม่ นะครับ ซึ่ง ต่อมาเนี่ย ปรากฏว่า
To the
ไอ้ทนายโง่เขาบอปัญญาคนนี้
groups that we're dealing with now.
ก็สู้เหลี่ยมชั้นเชิง ของ พระเอก ไม่ได้ โดนตีเมืองพ่ายแพ้ยับเยิน บนปี้ จนกระทั่ง มีพระบัญชาเนี่ยคือ บอกว่าเนี่ย จำเลยชนะ ให้จำเลยชนะ โดยที่ทนายโง่เขาบอปัญญาเนี่ยอวดรู้เนี่ย แต่รู้ไม่จริง พาคดีชิบหายไววอด จนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้ จังหวะนั้นเนี่ย เจ้าเมืองเนี่ยนะอีกเมืองหนึ่งเนี่ย ก็เอาคดีเนี้ย มาดู มาดูเนี่ย ก็ตรวจ สอบแล้วปรากฏว่า ชื่อว่าจำเลย ไม่ได้มีการซื้อ สินค้าจากแม่ค้าจริง ก็จะมีการสรุป ความเห็นว่า จะให้แม่ค้าชนะให้พ่อค้าแม่ค้าชนะ ไอเราก็ได้จังหวะพอดีเลย นะ ได้มิวสิกวิดีโอมาอัลบั้มหนึ่ง มิวสิกวิดีโอมาอัลบั้มหนึ่งแล้วก็ นะครับ ก็เปิดให้ คนฟังทุกวัน ให้ทุกคนได้ฟังเพลง ไอ้พระเอกคนเนี้ยนะ ไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องผิดกฎหมาย นะครับ นะเรื่องผิดกฎหมายแล้วก็มีการหลอกลวง พวก นักโทษผู้ต้องขัง จำนวนมาก ซึ่งพระเอกคนนี้ก็มีการ ใช้กลอุบายในการให้สัญญิงสัญญากับพวก ผู้ต้องขังหรือนักโทษพวกนี้ว่า จะสามารถช่วยเหลือให้ให้ลดโทษได้หรือให้พ้นผิดได้นะ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าไม่รู้จักเขา ไม่รู้จักเขานะ บอกเลยไม่รู้จักเขา นะครับ นะครับ ไม่รู้จักเขาก็ จังหวะเหมาะ จังหวะเหมาะพอดี มีคดีสำคัญคดีหนึ่ง ซึ่งเขาเนี่ย จนกระทั่งวันหนึ่งสามารถเข้าถึงพระเอกได้ จนกระทั่งวันหนึ่งเขาสามารถเข้าถึงพระเอกได้แล้วก็ สามารถได้ล่วงรู้ความลับพระเอก ว่าเบื้องหลังแล้วเนี่ย มีการไปหลอกลวงนักโทษจริง มีการไปหลอกลวงนักโทษจริง พอมีการหลอกลวงนักโทษจริงเนี่ยปรากฏว่า นักโทษก็ได้มีการพูดคุยกัน หลายหลายคน ก็บอกว่าเสียเงินไปเท่านั้นเท่านี้
Dangerous group
แล้วก็ช่วยไม่ได้
of groups that we're dealing with now.
จริง อย่างน้อยสุดคือเราก็รู้แล้วว่า พระเอกคนนี้ เกี่ยวพันกับเรื่องของผิดกฎหมาย จนกระทั่งต่อมาเนี่ย ก็ได้รู้รายละเอียด จากพระเอกคนนี้ หลายๆเรื่องหลายราว หกปี ที่เราได้ติดตามพระเอกคนนี้มาโดยตลอด ผมอยากจะบอกทุกคนเลยว่า มีผู้ช่วยพระเอกอยู่คนหนึ่ง คนนี้หล่อมาก นะหล่อมาก เป็นคนที่ ที่ไหนมีพระเอกก็ต้องมีเลขาคนนี้ ติดสอยห้อยตามไปตลอดเวลา พูดง่ายว่าพระเอกไปไหนไอ้คนนี้ก็ต้องไปด้วย พระเอกไปเที่ยวคนนี้ก็ต้องอยู่กับดูพระเอก เพราะเป็นคนขับรถให้พระเอก นะครับ ถึงบอกว่า ในเร็วนี้ ผมเชื่อว่า ทุกคนจะได้ยินข่าวดี ทุกคนจะได้ยินข่าวดีแล้วก็ ทุกเรื่อง กำลังจะเปิดหนัง รอบใหม่อีกหลายเรื่องอีกหลายราว ที่เกิดขึ้น ครับ ในอดีตที่ผ่านมาถึงหกปี ผมเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเป็นหนังชีวิต หกปีเนี่ยเป็นหนังชีวิตที่ มันจะต้องมีการ ถูกเปิดเผยออกมา ซึ่งมันเก็บความลับนี้มาหกปีที่ผ่านมา โดยที่ เราพยายามบอกทุกคนว่าพระเอกคนนี้ เป็นคนไม่ดี เป็นคนที่ ขี้โกง เป็นคนที่ขี้โกหก เป็นคนที่ปิ้นป้อนเป็นคนที่หลอกลวง แต่ทุกคนเห็นว่าพระเอกหน้าตาดีหล่อเหลา แล้วก็มี มีลูกหยอดมีลูกอ้อนมีคำหวาน พวกแม่ยก หลงหลงไหล นะ พูดอะไรไปก็ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเชื่อหมด นะ พูดอะไรไปก็ พูดผิดก็ยังบอกไม่เป็นไรให้อภัย นะครับทำผิดก็ยังบอกว่าให้โอกาส พระเอกคนนี้เนี่ย นะ ก่อกรรมทำเข็ญไว้มากมาย ผู้หญิงคนไหนนะครับ อยู่ใกล้เสร็จหมด นะครับผู้หญิงคนไหนอยู่ใกล้เสร็จหมด ผมนึกบอกว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ อีกไม่เกิน อีกไม่เกินสี่ห้าวัน
Is a dangerous group that groups that we're dealing with now.
จะมีการฉายหนัง ทุกเรื่องของพระเอกคนนี้ ย้อนอดีตหกปีที่ผ่านมา แล้วก็จะมีคนเนี่ยออกมา เปิดเผยความจริงเบื้องลึกเบื้องหลังปีที่ผ่านมา แล้วผมคิดว่า พระเอกคนนี้ จะกลายผู้ร้ายจะกลายเป็นผู้ร้ายในตอนจบ จะเป็นผู้ร้ายในตอนจบ และตอนจบเนี่ย ผมฝันนะ ฝันว่าพระเอกคนนี้ ปีนต้นงิ้ว